เอาสวัสดีกันอีกคลิปครับผม สวัสดี เอฟ ซี พี่น้อง ชาวช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้ได้พามาชม เทรลเลอร์สวยๆกับของทีมงานเสี่ยชาติรถเกี่ยวซิ่งครับ เดี๋ยวจะเอาไมคโครย้ายไปอีกที่หนึ่งครับผม ร็อกกี้ร้อยเก้าสิบห้า แต่งสีแต่งสวย แต่งลวดลายแต่งไฟแต่แหม่สุดจัดเลยครับผม ภารกิจของคันนี้ครับ ออกมา ต้อนรับฤดูการเก็บเกี่ยวครับพร้อมรถเกี่ยวคันใหม่แกะกล่องไทยเสียงยนต์ สี่จุดศูนย์ รถเกี่ยวเรียกว่ารุ่นท็อปเลยครับใช้เทรลเลอร์คันนี้ออกงาน สิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็ เอามาใช้วิ่งแมคโครครับพี่น้อง เอามาใช้วิ่งแมคโคร แมคโครเสียชาติ โคมัสสุ pc หนึ่งร้อยสามสิบ ขับเคลื่อนเพลาเดียว ขับเคลื่อนเพลาเดียวครับผมสิบล้อ ทำสีให้สวยครับ เดี๋ยวมาดู อาจารย์อ้นขับแมคโครขึ้นเทรลเลอร์หน่อย สวยอยู่ครับ <laughs> อาจารย์อ้นอาจารย์อ้น อาจารย์อ้นบอก control ใหม่แรงมาก เอาเร่งเครื่องหน่อยลูกพี่ เร่งรอบเบาหน่อย แบต คู่หลวม โอ้โห อาจารย์ เล่นมาชัดดาวกัน <laughs> โอ้ไปไปดู ไม่เมื่อกี้เร่งรอบต่ำไปหน่อย วันนี้ได้ช่างมาติดตาม
ช่างจำเป็นครับเอาตัด
ช่างจำเป็น เอาตาคู่รวม เอา
ดักดักไปก่อน ตาพอแล้วเนี่ยให้ก่อน
ติดไม่ติดนะ
เอาไอ้
เอ้ เอ้ท่า อีเลวะ
ฮะ มีปอกแป้งนี่เลย
เอ้
เอา
ตัด
เอา <laughs> เร่งหน่อยเร่งหน่อย เอา <laughs> โอ้ เบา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  <laughs> ช่วงล่างนี่ค่อนข้างที่จะถีบดีครับ อาจจะทำปั๊มกาวนามา ถีบดีมากครับ โอ้ โซ่ ยังกับโซ่ตั้งนะพี่ โซ่ช่วงล่างน่าจะตึงไปครับผมน่าจะย่อนกว่านี้หน่อย เอาสวยงามครับ
กว้างที่รถโครงได้ก่อน
ครับ กว้างกว่า เอา สวยงามครับ โอเค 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 เรียบร้อยครับ <laughs> ไป เดี๋ยว เก็บสะพาน เดินทางกันต่อครับ ขอบคุณไปยังทีมงานเสี่ยชาติรถเกี่ยวซิ่งด้วยครับผม มีงานใกล้ๆเรียกใช้ เรียกใช้ได้ครับผม บริการ ขนดิน ขุดดินลอกดินครับ ทีมงานเสี่ยชาติ รถเกี่ยวซิ่ง บุรีรัมย์ อ้าว
ร่วมงานด้วย
<laughs>
สีเข้ากันดีมากเลย
สวยสวยสวยอยู่สีนี้
ในชาติน่าจะ
<coughs>
กับสีนี้แหละครับ สีอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าสีอะไรครับ
ฮะส้มบ่ เออ
ส้มก็มันมันจะส้มแบบยังไงอะ
แต่งไฟได้ แน่นอนจริงๆครับทีมงานนี้ ร็อกกี้ร้อยเก้าห้าครับผม ไป ไปไป โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันที่ช่อง YouTube ด้วยครับผม คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณมากครับ
ดูเด้อนี่